อ่าก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของคันจอบฮวาปอกอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นอีกสองตัวนะครับก็คือ 라고 하다 กับ 냐고 하다 นะครับ 라고 กับ 냐고 นะครับอ่าโอเคครับเรามองเห็นใช่ไหม
มองเห็นค่ะ
อ่าเห็นนะครับมาดูอันแรกครับ 라고 하다 อันนี้ครูจะอธิบายก่อนนะอ่า 라고 하다 นะครับยังดูนะครับประโยคตัวอย่างนะ 선생님이 뭐라고 하셨어요 นะครับ 선생님이 뭐라고 하셨어요 นะครับอ่าแล้วก็คนตอบนะครับตอบว่า 다음 주 월요일까지 숙제를 내라고 하셨어요 นะครับ 내라고 하셨어요 เราลองเดาซิว่าก่อนหน้านี้ครับซอนเซงนิมจะต้องพูดอะไรครับลองเดากันหน่อยมีใครพอจะเดาได้บ้าง
ก่อน
เดาได้ไหม
ไม่เข้าใจอะค่ะ
ลองเดาที่คำว่าซุกเจรุนเนราโกนะครับ
เดี๋ยวๆอ๋อต้องถามว่าส่งการบ้านหรือยังปะ
ใช่ซอนเซงนิมบอกว่าจริงๆแล้วนะครับซอนเซงนิมจะพูดอย่างนี้ครับว่าทาอึมนะครับจู
ใช่ไหม อ่า อืม เอาด
วอลโยอิลกาจินะครับซุกเจเนเซโยนะครับอันนี้จริงๆเป็นคำที่ซอนเซงนิมเป็นคนพูดหรือว่าครูเป็นคนพูดใช่ไหมแล้วก็คาก็ถามครับว่าซอนเซงนิมีโมราโกฮาชอสโซเมื่อกี้อะไรครับครูสั่งว่า
ู
ไม่ทำ
อะไร
อะไรนะคะ
อะไร
ใช่เมื่อกี้ครูสั่งว่าอะไรคนตอบครับนะก็ตอบว่า다음 주 월요일까지 숙제를 내라고 하셨어요 อ่าอันนี้เรามาดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวครูจะถามว่าคำว่า 라고 하다 หรือว่าคำว่า 라고 하다 แปลว่าอะไรนะต่อไปครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับเขาบอกนะครับ 과장님이 오후 다섯 시까지 파일을 보내라고 하셨어요 สมมุติครับประโยคนี้ครับควาจังนิมจะต้องพูดว่าอะไรครับไหนลองช่วยกันสิมีใครพอจะรู้บ้างฮะพอจะรู้ไหมเอ่ย
แบบนะคะอื
파일을
ฝนอย่าเพิ่งมาได้ไหมลูกไปออกออกไปข้างนอกก่อน
อ่า
ค่อยขอเรียนก่อน
해요.
อ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ก่อนที่เราจะลองฝึกดูนะครับ คนจริงๆแล้วนะครับ ควาจังนิมหรือว่าหัวหน้าเราก็จะพูดว่า โอฮูทาซอชิกาจิไพรุนโพเนเซโยนะครับ ก็คืออะไรครับ กรุณาส่งไฟล์นะครับ
อืมไปนาน
ได้จนถึงห้าโมงนะครับ ได้จนถึงห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็นอ่าอันนี้ก็เป็นประโยคที่เขาพูด แต่ถ้าเกิดว่าเราดึงคำพูดของควาจังนิมหรือว่าดึงคำพูดของหัวหน้ามาใช่ไหมครับ เราก็จะบอกว่าควาจังนิมีโอฮูทาซอชิกาจิไพรุนโพเนราโกฮาชอสเตอนะครับอ่าต่อไปครับ มาดูอันต่อไปครับอ่ามาดูประโยคสุดท้ายก็ได้ครับ
อืม
ควอนอูชิกาชินกูทิเลเกมุนจารุนโพเนราโกเฮลเราคิดว่าประโยคนี้ครับควอนอูจะพูดว่าอะไรครับ ก็คืออะไรครับชินกูทิเล
จิงกูจือ
นะครับ
에 게
มุนจา
문 자를
รุนะครับ
보내세요.
โอเนเซโย
อื ม
อ่าถูกต้องครับอ่าเพราะฉะนั้นครับจากที่เราเห็นสามประโยคนี้ครับ 다음 주 월요일까지 숙제를 보내세요 พอเราเปลี่ยนนะครับ ก็จะกลายเป็น 다음 주 월요일까지 숙제를 보내라고 하셨어요 ครับหรือว่า 친구들에게 문자를 보내세요 ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น 권우 씨가 친구들에게 문자를 보내라고 해요 นะครับ เราคิดว่าคำว่า 라고 하다 ครับ มันเป็นการดึงคำพูดแบบไหนของบุคคลอื่นมาพูดครับ อย่างตาโก
คำถามเหรอ
ใช่ไหมครับ ตาโกฮาดาเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
จากโกฮาดาเป็นประโยคเชิญชวน ส่วนราโกฮาดาล่ะครับ เป็นประโยคแบบไหนครับ
คำสั่ง
คำสั่งเหรอคะ
อ่าเก่งมากครับ
คำสั่ง
เป็นประโยคคำสั่งครับเป็นประโยคคำสั่งหรือประโยคขอร้องนะคำขอร้องนะครับคำสั่ง
คำสั่ง
ขอร้องนะครับอ่าวิธีการใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะง่าย ๆนะครับ วิธีการใช้ถ้ามีตัวสะกดนะครับ เราจะใช้คู่กับอืราโกฮาดานะครับ ถ้ามีตัวสะกดนะใช้คู่กับอืราโกฮาดา เช่นมอกตะนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับมอกคือรา
มอคือราโก
โก ฮาดานะครับ อิกตานะครับ
하다.
ก็จะกลายเป็นอิกุราโกฮาดานะครับ
라 고
ชิตานะครับ ก็จะกลายเป็นชิซึราโกฮาดา จับตานะครับ ก็จะกลายเป็นจาปุราโกฮาดานะครับ ถ้ามีตัวสะกดนะก็คือ เราก็แค่ดูนะครับว่าถ้ามันมีตัวสะกดเราก็เติมอืราโก
으라 고
ฮาดา การใช้นะครับ ต่อไป ถ้าไม่มีตัวสะกดล่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็แค่เติมคำว่า 라고 하다 ไปเลยนะครับ เช่น 가다 ก็จะเป็น 가라고 하다 นะครับ 주다 ก็จะเป็น 주라고 하 다
주 라고 하다
อ่า 마시다 ก็จะเป็น 마시라고 하다
하 다
อันนี้ก็จะง่ายๆใช่ไหมครับ มีตัวสะกดเติมอะไรครับ
อือ
ใช่ 으라고 하다 ไม่มีตัวสะกดเติม
คือ ราโกฮา
라
รา
ดา
고 ใช่
โกเฉ
เติมแค่
ย
라고 하다 นะครับ แต่ข้อควรระวังอันหนึ่งครับ คือถ้าเกิดมันมีตัว 리을 นะครับ 리을 เป็นตัวสะกดนะ ถ้าเกิดมันมีตัว 리을 เป็นตัวสะกดนะครับ เราจะเติมอะไรลงไปเลยครับ
ราโกฮาดา
ๆลาโก
ได้ 라고 하다 จริงๆกลุ่มนี้ถ้าพูดง่ายๆ
อ๋อ
ถ้าเราที่เราเคยเรียนใช่ไหมมันก็มาจากกลุ่มอ่า 리을 ทันหลักหรือว่าการเอา 리을 ออกใช่ไหมครับ แต่พอมันเอาออกเอา <coughs> อ่า ตัวนี้นะ ถ้าเป็นตัวรีอื่นนะครับ ตัวรีอื่นนะครับ มันทึลตาก็จะกลายเป็นอะไรครับ
มันทือราโกฮารา
มันคือราโกฮาดา
ใช่ มันทือราโกฮาดา มัลทา อันนี้ไม่ อันนี้เรารู้ไหมมัลทา จริงๆคำนี้คำเต็มๆมันมาจากคำว่าจีมัลทานะ จีมัลทาคืออะไรครับ
ฮาดา
อย่า
ใช่ เก่งมากครับ จีมัลทาคืออย่านะครับ มัลทาคำนี้ก็เหมือนกันครับ ก็คือเวลาที่เราใช้คำว่าจีมาเซโยใช่ไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นดึงคำพูดของคนอื่นมานะครับ ก็จะกลายเป็นจีมาลาโกฮาดะนะครับ จีมาลาโกฮาดะ อ่า สมมุติครับว่าถ้าครูบอกว่า พักกุโรนาคาเซโอนะครับ พักกุโรนาคาเซโอ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น 라고 하다 ครับ เราจะบอกว่าไงครับ สมมุติเราครูบอกว่า ครูเป็นคนพูดใช่ไหมว่า พักกุโรนาคาเซโอ ถ้าเราจะดึงคำพูดของครูมาครับ สมมุติมีเพื่อนถามว่า 아까 뭐라고 했어요? 하셨어요? เราจะตอบว่ายังไงดีครับ
선생님
선생 님
อ่า ซอนเซงนิม
이
ใช่ครับ ซอนเซงนิมี
선생님
밖으로 나 가
ใช่พักก
하
아, 나 가라고 했 어요.
ุ ใช่ครับพักกุโรนาคาราโก
라 고
해요.
เฮลถูกต้องครับ
해요.
พักกุโรนาคาราโกเฮลนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดครูบอกครับว่า 다 먹으세요 อ่าถ้าครูบอกแบบนี้ล่ะ 다 먹으세요 ซอนแซงนิมจะพูดว่าอะไรครับ
어 선생 님
ออสนีมี
อ่าซอนแซง
선생 님이
ซอนแซงนิมนะไม่ใช่ซอน ไม่มีใครทักเลย
แซม
ซอนแซง
ซน
แซงนีมี
นิม
นีมี
อะไรครับ
ทามอก
ทา
กุ
อ่า
มอก
รา
다 먹
ลาโกเฮล
으라
라고 해 요
고 해요 ใช่ครับ 다 먹 으라고 해요 อ่าแต่ถ้าครูบอกครับว่า
해 요
손대하지 마세요 손대하지 마세요 แปลว่าอะไรครับ
อย่ายกมือเหรอใช่ไหม
ฮะ
อย่าอย่ายก <laughs> ซนแดแปลว่าอะไรนะ
จับแตะเพราะแตะ
อ๋อแล้วเราอย่ายกมือคืออะไรอย่าอย่าแตะ
อย่าแตะไม่ใช่อย่ายกมือนะอย่าแตะ
อย่าแตะ อย่าอย่ามาจับอย่ามาจับ
ใช่จับจับตาคือจับเฉยๆครับถ้าจับใช้จับตาครับแต่손대แปลว่าแตะ
<laughs> อ๋อแตะ
อ่าถ้าเราบอกว่าอย่าแตะครับครูบอกว่าอย่าแตะ
ซอนเซงนี
ซอนเซนิมเหมือน
ครับ อ่าซอนเซงนิม
ซอนเซนิมีซอนแด
ซอนเดฮะ
อ่า손
ฮา
대
하지 말라고 해줘
มาลาโก
อ่า 하
요.
เฮล
지 말
말 라 고 해줘
라 고
เฮล
요.
ถูกต้องครับ 손대 하지 말라고 해요 นะครับ
고 해 요
손 대 하 지 말라고 해요 นะครับ
อย่าแตะนะ
อ่านี่ก็จะเป็นการใช้ตัว 라고 하다 นะครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะอย่าสับสนกับตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นคำว่า 라고 เหมือนกันนะเดี๋ยวนะครูขออย่าสับสนกับ 이라고 하다 นะครับเราเคยเรียนคำว่า 이라고 하다 ใช่ไหมครับ
เคยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า 이라고 하다 คือคำนามนะครับ
เรียกว่า คำนาม
บวกกับ อี
อีอาโก
รา โก
โอ
ฮาดา
ใช่ครับ 이라고 하다 ใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเป็นนักเรียนครับมีคนบอกว่าเป็นนักเรียนเราจะบอกว่าไงครับ
학생
ฮักเซงอีรา
อ่า 학 생
학 생이라고
ใช่ครับ 학생이라고 해요
해 요.
เฮล
นะครับ 학생이라고 해요 เป็นอะไรดีอ่าประมาณนี้เราเราน่าจะจำกันได้ใช่ไหมกับ 이라고 하다 แล้วก็ 라고 하다 ในที่ใช้กับ 명사นะอันนี้คนละความหมายกันนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกับ 다고 하다 ก็คือเป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันนะครับไม่เกี่ยวกันนะถ้าเป็นคำสั่งจะเป็น 으라고 하다 กับ 라고 하다 นะครับอ่า
ค่ะ
โอเคครับ
อืม
เราลองมาดูอันนี้นิดหนึ่งครับเราจำคำว่า อาอชูดาได้ไหม หรือว่าคำว่าชูดาครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าคำว่าชูดาเฉยๆแปลว่าอะไรครับ
ได้ ให้
อ่าคำว่าชูดาจริงๆแปลว่าให้ก็ได้แปลว่าขอก็ได้นะ แปลว่าให้ก็ได้แปลว่าขอก็ได้เราลองมาดูครับ
อ๋อ
<coughs> ในประโยคนี้ครับคอนอูบอกว่าชอนชอนฮีมาลเฮชูเซล ชอนชอนฮีมาลเฮชูเซลแปลว่าอะไรครับ
พูดช้าๆหน่อย
พูดช้าๆหน่อย
พูดช้าๆนะเรายังไม่ดูประโยคที่เขาเปลี่ยนนะครับแปลว่าพูดช้าๆช่วยพูดช้าๆนะครับ ช่วยพูดช้าๆหน่อยนะครับกรุณาพูดช้าๆแต่ถ้าในประโยคด้านล่างล่ะ ชอรุน ชมโทวาชูเซล ชอรุน ชมโทวาชูเซล
ช่วยฉันหน่อย
ช่วยฉันหน่อย
ใช่ช่วยฉันหน่อยครับช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อยกรุณาช่วยฉันหน่อยเราคิดว่าสองประโยคนี้ต่างกันยังไงครับทั้งทั้งคู่ใช้คำว่าชูดาเหมือนกันใช่ไหมอาอชูดาเหมือนกันแต่สองประโยคนี้ต่างกันยังไงครับควอนอูพูดว่าชอนชอนฮีมาแฮชูเซล ช่วยพูด ช้าๆหน่อยครับ กับชอรุนชมโทวาชูเซล
อืม
อ๋อ
เหมือน ใช้เป็นจงทวาร
อืม
ต่างกันไหมเอ่ยสองคำนี้ต่างกันไหมเอ่ย
ไม่
ไม่ต่างไหมคะ
ไม่ต่าง
เหมือนแค่ยกเหมือนแค่ยกประโยคของคนอูมาเฉยๆอะอันข้างล่าง
อ่าไม่ต่างใช่ไหม ใช่ไม่ต่างใช่ไหมแต่ถ้าเป็นประโยคสุดท้ายล่ะ เฮยุนชีรุนชมโทวาชูเซล
ช่วยคุณเฮยุนหน่อย
ก็เหมือน
เอ๊ะ
ก็ไม่ต่างนะคะเหมือน อธิบายไงอะ
ไม่ต่าง
ไม่มัน มันเอาประโยคของคนอูมาพูดอะ ใช่ปะ
ทั้งหมดอันนี้ก็ควอนอูพูดหมดเลยนะสามประโยคควอนอูพูดหมดเลยนะ
ใช่ไหม ก็ มัน
แต่ว่าอันอันสุดท้ายควอนอูขอให้คุณเฮยุนช่วยหรือเปล่าคะ
อ่า
ใช่ปะ
อันสุดท้ายนะเฮยุนชีรุนชมโทวาชูเซโอแปลว่าอะไรครับ คนพูด ขอ ขอให้อะไรครับ
ขอให้ช่วย
ให้ช่วย
ขอให้ช่วยอ่าคนพูดขอให้ช่วยเราลองมาดูนะเราลองมาดูอย่างสมมุติครับ ชอนชอนนีมาฮาชูเซโอก็คืออะไรครับ ขอ
ช่วยพูด
ช่วยพูดช้าๆหน่อยพอเราพูดอย่างเงี้ย เวลาเปลี่ยนครับ จะเป็นอะไรครับควอนอูชิกานะครับ
ชอนฮีมาเร
ชอนชอนนี นะครับ อา อ แล้วก็เฮ ทาลาโก 하다 ครับ อาอเฮ 달라고 하다 ครับ เวลาที่เรากำลังขอใครสักคนหนึ่งครับ ตัวเรานะ ตัวเรากำลังขออะไรสักขออะไรสักอย่าง เราจะใช้คำว่า 달라고 하다 ครับ เหมือนเราบอกว่า 돈 주세요 เราขออะไรเขาครับ
เงิน
ขอเงิน
ใช่ เราขอเงินครับ 돈 주세요 ตัวนี้ครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นคำ คันจอบมาปอบครับ จะกลายเป็น 돈은 อะไรครับ 달라고 하다
แล้ว
ใช่ 돈을 달라고 해요 ครับ เวลาที่เราขอนะ เวลาที่เราขอ เราจะใช้คำว่า 달라고 하다 แต่ถ้าเกิดว่าด้านล่างครับ ตัวนี้ครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อ แฮ ชูดา อ่า ชูลาโกฮาดา นะครับ ด้านล่างนี้เราคิดว่าต่างกันยังไงครับ ในประโยคที่สามครับ อ้าว ต่างยังไงครับ
ฮะ
เมื่อกี้ใช่ไหมครับ ทั้งประโยคนี้
เมื่อกี้เป็นเราขอใช่ไหม
อ่า ประโยคนี้ครับ ชอรื่นโทวาชูเซโอช่วย
ขอ
ขอช่วยฉันหน่อย เราเป็นคน
ขอ
ขอ
ขอใช่ไหมครับ เราเป็นคนขอ
ขอ
หรือว่า
อ๋อเราเป็นคนขอ
ประโยคแรกครับ กรุณาพูดช้าๆ เราก็เป็นคน
ขอ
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 ขอให้เขาทำให้เราใช่ไหม แต่ถ้าด้านล่างครับ เฮยุนชีรื่นชมโทวาชูเซโอแปลว่าอะไรครับ
ฮะ
ถ้าประโยคนี้นะ แปลเป็นภาษาไทยจริงๆก็คือการุณาให้ความช่วยเหลือกับใครครับ กับใครเอ่ย
เฮยุน
กับแฮยุน
คุณเฮ
ใช่ กับเฮยุน แสดงว่าในประโยคนี้ครับ ไม่ใช่การขอแล้วนะครับ เป็นการอะไรครับ
เป็นการบอกแบบบอกบอกให้ช่วยเหรอคะใช่ไหมขอร้องเหรอ
เป็นการให้ครับ ชูดานะ ชูดา
ใช่อ๋อ
เราต้องจำคำว่าชูดาก่อนนะว่าชูดาเนี่ยที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ
เอาใหม่
ชูดามีทั้งความหมายว่าขอแล้วก็ความหมายว่าให้ด้วยใช่ไหมครับ
ให้ค่ะ
อย่างเราบอกว่า
ขอและให้
아이에게 돈은 줘요 หรือว่า 아이한테 돈은 줘요 อันนี้เราขอเงินหรือให้เงินนะครับ
ให้เงิน
ใช่เราให้เราให้เงินใช่ไหมเราให้เงินแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า
อ๋อ เราให้เงิน
돈은 돈을 주세요อันนี้คือเราอะไรครับ
ขอเงิน
ขอเงินนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ระวังด้วยนะครับเวลาที่เราขออะไรสักอย่างจากคนอื่นครับถ้าเปลี่ยนเป็นคันจอบควาปอบนะครับมันจะกลายเป็น R O H ทัลลาโกฮาดา แต่ถ้าเรากำลังให้เขาครับ มันจะเป็น R O H ชูราโกฮาดาอันนี้เรางงไหมครับ ฮัลโหล
โอเคคือถ้าเราถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเราจะใช้ทันลาโกใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเรากำลังจะขอให้คนอื่นช่วยเรานะถ้าเราจะขอให้คนอื่นช่วยเรานะอย่างเช่น
แต่ถ้าเราไปช่วย อ่าโอเค ถ้าเราจะขอให้คนอื่นช่วยเรา
พลอยเนี่ยจะขอให้หมิวช่วยสอนภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย ตัวนี้ใช้อะไรครับชูราโกหรือว่าทัลลาโกครับ
ทันลาโก
พาราโก
ใช่ทัลลาโกแต่ถ้าหมิวเป็นคนให้ความช่วยเหลือกับพลอยครับหมิวเป็นคนทำให้ครับ
ก็จะเป็นจูราโก
จูราโก
ใช่เป็นชูราโกครับอันนี้พอจะ
จูราโก อ๋อ
get feel
เข้าใจแล้วค่ะ
get feel นี้ไหมเอ่ย
เก็ต ค่ะ
get get ค่ะ
อ่าเพราะว่ามันจะมีปัญหาตรงที่เวลาปกติแล้วอ่ะทั้งสองอันอ่ะมันเป็นชูราโกฮาดานะครับเป็นชูราโกฮาดาใช่ไหมอ่ะเป็นชูเซโยทั้งคู่นะครับเป็นชูเซโยทั้งคู่นะครับ
อ๋อ
อ่า โอ้ เดี๋ยวนะครับต่อไปครับ ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังนะตอนเรา
ทำไมยาก
ฝึกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลังเดี๋ยวครูข้ามไปที่냐고 하다เลยนะครับ냐고 하다จริงๆแล้วนะครับมันก็มาจากการที่มันเป็นคำถามนั่นเองครับ เราใช้กับคำถามนะครับ냐고 하다เราใช้กับคำถามนะครับ อ่า
ค่ะ
อ้าวทำไมมันหายไปอ่ะแป๊บนึงนะ
โอ้ใครบึ้นรถ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอไอ้นี่แป๊บหนึ่ง อ่ะ냐고 하다ครับ ก็จะใช้กับคำถามก็จะถ้า อีดาใช่ไหมครับก็จะเป็นคำนามนะครับ มีตัวสะกดก็เติม อี 냐고 하다นะครับถ้าไม่มีเติมตัวสะกดก็เป็น냐고อะไรครับ <coughs> ถ้าไม่มีตัวสะกดอ่ะ
ก็เป็นยาโกฮาดา
ได้เป็น냐고 하다เฉยๆนะเป็น냐고 하다เฉยๆนะครับ อ่า ต่อไปครับถ้าเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะข้างหน้ามันมีวงเล็บให้ใช่ไหมว่าอือ냐고 하다กับนื냐고 하다อันนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเขาใช้แบบนี้นะถ้ามีตัวสะกดใช้ อะไรครับ
อือ
อ่าถ้ามีตัวสะกดก็จะใช้
อือ
อือใช่ไหมครับโชอือใช่ไหมครับถ้า
อือ โอเคค่ะ
ไม่มีตัวสะกดครับก็จะเป็น
เนอ
หนึ่ง
ลาลาลา
ฮะอ๋อ
ไม่รู้สึกว่าเป็นยาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตัดเหรอคะ
อะไรนะครับ จริงๆอ่ะ
ก็เป็นยาไปเลยเหรอ
จริงๆตรงเนี้ยเรา ค่อนข้างที่จะ
มันไม่เหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วเขาใช้แค่
อ๋อ
냐고 하다 อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถามว่ามันต้องจำไหมอือกับนือไม่ต้องจำก็ได้นะก็คือเราแค่ตัด ตัดออกแล้วก็เติมอะไรไปเลยครับ
เติมยาโก
ยาโก
ใช่เติม 냐고 ไปเลยนะครับเติม 냐고 ไปเลยนะครับ กับ ธงซาก็เหมือนกันครับกับธงซาก็เหมือนกันจริงๆก็คือแค่เติมอะไรครับ
ยาโก
냐고 ใช่เติมแค่ 냐고 เฉยๆนะกับธงซาก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นครับเราพอจะจับได้ไหมว่าถ้ามันเป็นคำถามครับ
อ๋อ
ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับก็คือ พอเราผันเสร็จเราก็เติมอะไรไปได้เลยครับ
ยาโกไปเลย
ใช่เติม 냐고 ไปได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นต้องใช้กับอื
อืม
냐고 หรือว่า 느냐고 นะครับ อื 냐고 หรือว่า 느냐고 นะครับไม่ต้องสนใจนะครับก็สามารถใช้กับ 냐고 ไปได้เลยนะครับปัจจุบันนี้นะ
อ๋อคือถ้าถ้าเต็มเต็มก็คือจะพูดแบบเช่นคาดาก็เป็นคานียาโกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เป็นคานื 냐고 하다 นะครับ
อ๋อ คาเนีย โก
แต่ว่าถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะเขาก็ใช้คำว่าคา냐고
พูดยากอะ
하다 เฉยๆครับ
คานาโก
ใช้แค่คา 냐고 하다 เฉยๆไม่ได้ใช้คำว่าคานื냐고 하다 อย่างนี้ครับเขาไม่ได้ใช้แล้ว
อ๋อ
นะครับ
มันจะแปลกใช่ไหมคะถ้าเราใช้
ก็มันก็จะเหมือนแปลกๆหน่อยว่าถ้าถ้าเกิดเรายังใช้อยู่นะถ้าเกิดเรายังใช้อยู่
อ๋อ
อันนี้พอจะ get การใช้ตัวนี้ไหมครับ 느냐고 อ่ะคำว่า 냐고 กับ 라고 ครับ
get ค่ะครูคะถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นม็อกตานี่ก็ไม่ต้องม็อกกือนาโกใช่ไหมคะ
เก็ตค่ะ
ไม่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 เป็น
ม็อกนาโกเลย
먹냐고
ม็อกนาโกโอ้
ง่ายๆเลยนะ จะเป็นอะไรก็ช่างครับ ก็คือเติมอะไรไปเลยอย่างเดียวครับ
เติมนาโกไปเลย
นาโก
ใช่เติม 냐고 하다 ไปเลยนะแต่ก็ระวังหน่อยนะอย่างพวกกอเยโยมันก็ต้องเป็นอะไรครับอึลกอ
อ๋อ
ตัวนี้ครับ
มา
냐고 นะครับ
อ๋อ
อึลกอ 냐고 하다 นะครับ get ก็จะเป็น get 냐고 하다 อันนี้ก็ระวังหน่อยนะระวังกับพวกนี้หน่อยนึงแต่ตรงนี้ 냐고 มันไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นนะถ้า ถ้าถามครูนะในบรรดาทั้งสี่ตัวเนี่ยตัวที่ใช้ยากที่สุดคือคำว่า ตาโกฮาดานะจะใช้ยากที่สุดแล้วนะเพราะ 냐고 ก็แค่เติมอะไรครับ
เติมนาโก
นาโก
ได้ 냐고 ก็แค่เติม 냐고 하다 อ่ะแล้วลืมบอกไปครับว่า 냐고 하다 มันมาจากประโยคแบบไหนครับ
คำถาม
ถูกต้องครับเก่งมากครับมันมาจากประโยคคำถามสมมุตินะ ถ้าครูถามว่า 밥을 먹어요 밥을 먹어요นะครับถ้าเราจะใช้เป็นคันจบความปอบครับสมมุติว่ามีคนถามว่าอาก้าซอนเซงมึนมอมุซึลมาอินจีมาเฮซอยเราจะตอบว่ายังไงดีครับ สมมุตินะครูถามว่า 밥을 먹어요สมมุติครับ ก็จะเป็นอะไรครับ
ก็เป็น 선 생님
선생 님 이
아 선생님이 หรือว่า
이
선생님은
밥 을
밥 을
밥 을
먹 냐고 했어 요.
ใช่ครับเก่งมากครับ밥을 먹냐고 했어요นะครับอ่าสมมุติครับถ้าครูถามว่า 집에 가요 집에 가요เราจะใช้ยังไงครับ
선생님 이 집
선생 님 이
อ่า 선생님 이
에 집 에 가냐고 했어요.
ใช่ครับ 집 에 가냐고 했어요นะครับ
했어 요.
집에 가냐고 했어요นะครับก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้นะก็คือบอกว่าเราก็จะบอกว่าครูถามว่าถ้าแปลนะก็จะเป็นครูถามว่าจุดๆๆส่วน 라고 하다 ก็จะเป็นการสั่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับ ก่อนที่ครูจะให้เราไปอ่านเอกสารอีกทีหนึ่งนะคำว่า 냐고 ครับเป็นการดึงคำพูดแบบไหนมาครับอ่าใช่คำว่า 냐고 นะครับเป็นการดึงคำพูดแบบไหนมาครับผม
คำถาม
ดึงคำถามมา
คำถาม
คำถามถูกต้องครับเก่งมากส่วน 라고 ล่ะครับ
คำสั่ง
คำสั่งนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาหัดดูว่าเราเปลี่ยนกันได้ไหมนะครับกับ
คำสั่ง คำขอร้อง
라고 แล้วก็ 냐고 นะครับเดี๋ยวสักห้านาทีครูว่าน่าจะอ่าน แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมั้งพวกนี้ทำความเข้าใจสักห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอออกก่อนนะครับ